จุดมืดจุดบอด ของชีวิต ในชาวราศีต่างๆราศีกรกฎนะครับผมจุดด้อยของเรามีอะไรบ้างราศีมรกตนะครับ เริ่มต้นด้วยโอ้ ใจเย็นๆนะเดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมกันนะครับผม ดูจากภาพนะครับผม แลดูท่านเป็นคนที่ใจป๋าใจป้ำหน่อยนึงนะครับผม จะเป็นคน มีบุคลิกที่แบบไม่ค่อยสนใจอะไรใครเท่าไหร่คือ โอเคแหละมีคนเก่งแหละมีคน มั่นใจในตัวเองสูงเป็นอะไรที่แบบว่า show off กึ่ง show off กึ่งมั่นใจในตัวเองนะครับผม ใจกว้างบ้างก็ได้ลักษณะเป็นคนใจกว้างลักษณะเป็นคนใจกว้างก็ใช่นะครับ จะไม่ค่อยสนใจ เขาเรียกว่าบุคคลรอบข้างเท่าไหร่นะครับผมจะและบุคลิกจะแลดูแบบสบายๆอะไรเงี้ยนะครับ สบายๆ วางมาดดีบุคลิกดีนะครับผม แลดูแล้ว อันนี้ควรระวังจริงๆนะอันเนี้ยควรระวังนะด้วยความที่เราเป็นคนที่ มองสูงไม่มองต่ำ และเป็นคนที่ มีแต่มาดแต่ไม่มีกึ๋น ฉะนั้น มีความผิดพลาดบ่อยมากตัดสินใจผิดพลาดบ่อยมากนะครับผม และดูแล้วก็คือ เขาเรียกว่า เหมือนประมาณแบบ หาเรื่องเก่ง หาเรื่องเดือดร้อนให้ตัวเองบ่อยหาเรื่องเดือดร้อนให้ตัวเอง เก่งคือด้วยความที่เราอะคิดไม่เหมือนคนอื่นนั่นแหละนะฮะดูจากแล้วก็คือเหมือน เราคิดไม่เหมือนคนอื่นเราทำอะไรก็ไม่เหมือนคนอื่นนะครับผมมีความเป็นตัวตนค่อนข้างเยอะ มันก็เลยมีกรณีผิดพลาดเยอะนะครับผมมันก็เลยทำให้คนอื่น ถ้าเป็นระบบทีมอ่ะเขาก็ไม่ไหวอ่ะ มันไม่ใช่อวดอ้างไม่ใช่ทรนงไม่ใช่อะไรแบบเหมือนประมาณ ไม่เหมือนเขาเรียกว่าเหมือน คนอะไรจะผิดบ่อยๆประมาณอย่างเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าความผิดของท่านเกิดจากความเลินเล่อบ้างหรือไม่ใส่ใจบ้างหรืออะไรไม่ใช่นะ เพราะเราเป็นคนทำงานด้วยเพราะเราเป็นคนคิดไกลด้วยเพราะเราเป็นคนที่ คิดอะไรก็ไม่เหมือนคนอื่นเขาด้วยไม่ใช่ว่าคิด แหวกทางนอกลู่นอกทางคิดไม่มีประเด็นคิดแบบคนปัญญาอ่อนไม่ใช่ ท่านคิดเหมือนคน วางแผนท่านคิดเหมือนคน คิดก้าวหน้าท่านคิดเหมือนคน วาดมองการไกลแต่มันเกิดความผิดพลาดด้วยสถานการณ์ด้วยประสบการณ์ด้วยการทำงานกับทีมสารพัดนะครับผมองค์ประกอบมันเลยทำให้เกิดความผิดพลาดนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็เลยตกมาอยู่ที่ท่านว่าท่าน ต้องเป็นคนรับแล้วไงท่านมีคนที่คิดอะไรทำอะไรผิดบ่อยๆประมาณอย่างนี้นะครับผมเรื่องของเรื่องอาจจะมีปัญหากับ ทีมงานด้วยก็ได้แต่ด้วยความที่ตัวท่านเป็นคนที่ ไม่ค่อยใส่ใจความผิดพลาดของทีมมันก็เลยทำให้ทีม ลักษณะเหมือนโบยมาให้ท่านก็เป็นได้ บริบทมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพื้นฐานของท่านแล้วอะ ท่านก็รั้นด้วยหรือเปล่า ถึงได้บ่อยถึงได้ผิดบ่อยถึงใครเขาก็ โยนภาระนี้โยนสภาวะนี้มาให้ท่านนะ ทีเนี้ยไพ่ก็บอกนะครับผมการตัดสินใจอะไร ท่านก็ดื้อด้วยนะ ดูลักษณะคือท่านก็ดื้อท่านก็รั้นด้วยมันก็เลยให้ มีกรณีผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับผม แต่อย่างว่าแหละ ดูแล้วท่านก็คือ เป็นคนที่น่าจะเป็นลักษณะที่แบบว่าสู้ด้วยตัวเองมาซะเยอะ เรียนไปด้วย หาเงินเรียนไปด้วย เลี้ยงตัวเองไปด้วยประมาณนี้ฮะ แลดูก็ ท่านก็เป็นคนเก่งเนาะ ท่านก็เป็นคนเก่งเนาะ ท่านก็เป็นคนเก่งท่านก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีความมุมานะที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะแต่ด้วยความที่ ดีแล้วก็ดีแล้วแหละนะดีแล้วแหละ ดีแล้วแหละครับผมข้อดีก็คือมันก็มีบ้างเนาะแต่เราจะพูดสักเรื่องจุดมืดจุด ด้อยของเราของชาวราศีต่างๆเนาะมันก็เลยแลดูไม่ค่อยมีข้อดูข้อเด่นแต่ข้อเด่นของท่านนั้นชัดมาก น่านับถือมากด้วยความที่สู้เองทำเองทุกอย่างเริ่มต้นด้วยตัวเองแล้วก็ให้มันจบด้วยตัวเองท่านเป็นคนเก่งท่านเป็นคนมีความมุมานะสูงมีความทะเยอทะยานมีจุดมุ่งหมายสูงฉะนั้นข้อผิดพลาดอีกอันหนึ่งพูดถึงข้อผิดพลาดอีกอันหนึ่งก็คือ น่าจะ เรื่องความรักพลาด น่าจะเกิดการพลาด ระวังไว้เนาะ มีข้อผิดพลาดมีความพลาดเกิดขึ้นในชีวิตนะครับผมแต่ด้วยช่างมันเถอะมันก็ต้องเป็นวิบากกรรมของชีวิตนั่นแหละนะฮะ ท่านเป็นคนเก่งนะ เก่งจริงๆท่านเป็นคนเก่งคิดเก่งทำอะไรก็เก่ง หัวไวแต่ด้วยความที่ สู้คิดทำ ด้วยตัวเองมาตั้งแต่ต้นมันก็เลยกลายเป็นความกระด้างกลายเป็นความ เขาเรียกว่า ความไม่เคารพกฎความต่อต้านใดๆก็แล้วแต่ที่เขาจะมองอคติกับท่านแต่ท่านมีคนเก่งนะและอีกอย่างหนึ่ง ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ท่านก็ต้อง เขาเรียกว่า คิดแล้วก็ต้องทำให้ได้นะ มีความเขาเรียกว่ามีเป้าหมายแล้วก็ต้องทำให้ได้นะแต่จริงๆท่านทำได้นะแต่พอเกิดอะไรขึ้นนะครับโบยมาให้ท่านอีกเหมือนเดิมนะครับ ความรักความสามัคคี จริงๆท่านก็เป็นคนที่ อย่างที่บอกตั้งแต่รอบแรกขั้นตอนช่วงแรกที่เราเปิดไพ่กันมาท่านก็มีใจมีคนจิตใจของท่านอะ ตามตรงนะก็รักเพื่อนรักฝูงนั่นแหละแต่ดูว่าเพื่อนฝูงจะไม่ค่อยโอเคหรืออีกมุมมองอีกมุมนึง เขาก็ไม่มีความจริงใจสักเท่าไหร่ เพื่อน คนรอบข้าง เขาไม่ค่อยจริงใจกับเรา นะครับและดูแล้วเหมือน และดูแล้วก็เหมือนว่า เขามาหาเราก็ผลประโยชน์ เขาคิดว่าเรามีผลประโยชน์เขาก็เลยมาหาเราด้วยผลประโยชน์แล้วเขาก็เทเราใส่ร้ายเราทำร้ายเรา ค่อนข้างบ่อย จริงด้วยนะฮะ เนี่ยเขาก็ทำร้ายเราบ่อยๆนะครับ ชาวราศีกรกฎ เราก็เป็นคนเก่งเราเป็นคนมีความมุ่งมั่นเราเป็นคนมีความทุ่มเทเราเป็นคนที่ กับเพื่อนเราเต็มร้อยพอดูคลิปนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างให้หารสองให้ไม่ใช่หารสองคำพูดของพี่นะให้หารสองความจริงใจที่เรายื่นให้เขาความจริงใจที่เขายื่นให้มาเพื่อเซฟตัวเองนะครับผมขณะเดียวกันจากเราจากพฤติกรรมของเราทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นที่มันจะเป็นบุคลิกของเราเราถือว่าเป็นยีนเด่นนะ เรามีความเก่งความอบอ้อมอารีความเขาเรียกว่ายีนเก่งของเราอะทำให้คนเขาอิจฉาทำให้คนเขาหมั่นไส้มันก็เลยกลายเป็นจุดด้อยของคุณจากคนอื่นเขามองเราเป็นจุดด้อยอิจฉานั่นแหละนะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นพอเรารู้ทางแล้วเราก็ระวังแล้วก็เก็บข้อผิดพลาดของอดีตที่ผ่านมา มาปรับตัวใหม่ รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางนะครับผม